ตะลึง แม่ค้าไก่ทอด หน้าคล้ายนักร้องดังเจอแซวยับหาทุนถ่าย MV ตัวต่อไป ภาพของหญิงสาวหน้าตาคล้ายนักร้องดังกำลังขายไก่ทอดในตลาดนัดวัดไผ่เงินกรุงเทพ ได้กลายเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว หลังจาก Facebook Fanpage King Street Food ได้โพสต์ภาพดังกล่าวลงบนเพจ ด้วยใบหน้าที่ดูคล้ายลิซ่า ลีเซอร์ หรือลลิสามโนบาลนักร้องชื่อดังระดับโลก ทำให้ชาวเน็ตต่างพากัน เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามบางคนถึงกับแซวว่าแม่ค้ารายนี้น่าจะไปขายไก่ทอดที่เยาวราช เพื่อหารายได้ไปทำ MV ตัวต่อไป แม่ค้าไก่ทอดหน้าคล้ายลิซ่า แม่ค้าไก่ทอดที่หน้าตาคล้ายลิซ่ารายนี้มีชื่อว่าน้องยี่หวาเธอเป็นผู้หญิง ธรรมดาธรรมดาที่ทำงานหาเลี้ยงชีพ ด้วยการขายไก่ทอดในตลาดนัด ซึ่งภาพของเธอกำลังขายไก่ทอดอย่างขยันขันแข็งได้ถูกโพสต์ลงบนเพจ King Street Food และกลายเป็นไวรัลในเวลาอันรวดเร็ว มุมมองของชาวเน็ตส่วนใหญ่เชื่อว่าน้องยี่หวามีใบหน้าที่คล้ายกับลิซ่าอย่างมาก โดยเฉพาะรูปทรงของดวงตา และริมฝีปาก ซึ่งทำให้หลายคนเกิดความสงสัยว่าเธออาจจะมีเชื้อสายเกาหลีหรือไม่ ไวรัลบนโลกออนไลน์ หลังจากภาพของน้องยี่หวาถูกเผยแพร่ออกไปบนโลกออนไลน์ ชาวเน็ตต่างพากัน เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย บางคนแซวว่าน้องยี่หวาหน้าเหมือนลิซ่ามาก บางคนถึงกับแนะนำให้เธอไปขายไก่ ทอดที่เยาวราช เพื่อหารายได้ไปทำ MV ตัวต่อไป มุมมองของชาวเน็ตบางส่วนมองว่าน้องยี่หวาอาจจะได้รับความสนใจจากค่ายเพลง หรือผู้จัดการส่วนตัวของลิซ่า เนื่องจากภาพของเธอถูกแชร์ไปอย่างรวดเร็ว และมีคนติดตามเธอเป็นจำนวนมาก สรุป ภาพของน้องยี่หวาแม่ค้าไก่ทอดหน้าคล้ายลิซ่าได้กลายเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วความคล้ายคลึงกันของใบหน้าทำให้ชาวเน็ตต่างพากัน เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนที่เชื่อว่าน้องยี่หวาอาจจะได้รับความสนใจจากค่ายเพลง หรือผู้จัดการส่วนตัวของลิซ่า